เปิดภาพมาคลิปนี้มาพ้อกันกับบรรยากาศที่แดดจ้าแดดแจ่มครับพี่น้องผม เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย แสงตะเว็นแดดจ้ามาตั้งแต่เช้าๆครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้คาดว่าคือสิฮ้อนอีกมื้อหนึ่งครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้กับบรรยากาศที่ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย อากาศแดดจ้าแดดแจ่มมาตั้งแต่เช้าๆครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าอากาศ ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนก็คือสิผ่านไปนะครับพี่น้อง ต่อไปนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวเนาะครับพี่น้องผม ลมก็เริ่มพัดโชยๆมาแล้วครับพี่น้อง ลมพัดว่อยๆมาแล้วนะครับผม ลมก็เริ่มเปลี่ยนทิศนะครับพี่น้องผม มาพ้อกันมื้อนี้ก็มาอยู่ที่สวนข้างบ้านกันอีกครั้งหนึ่งครับผม สวนที่พาพี่น้องมาเบิ่งตั้งแต่เฮ็ดไว้แต่ก่อนๆหมดแล้วครับ แต่แรกๆพุ่นนะครับผม พอดีมื้อนี้ก็บ่ทันได้ไปไสครับพี่น้อง ช่วงว่างๆก็เข้ามาในสวน ที่มาเตรียมเฮ็ดแปลงผักนะครับผม เฮ็ดแปลงไว้ถ้าปลูกแนวอยู่แนวกินครับพี่น้องผมนี่ หลังจากที่เอามูลขี้งัวเอาฝุ่นมาลงไว้ครับผม ดินเพิ่นก็เริ่มแห้งแล้วบาดนี้ นี่ครับ ดินก็เริ่มจะแห้งแล้วครับผม ก็จะมาเตรียมการนะครับ พรวนดินเฮ็ดแปลงนะครับพี่น้องผม หาแนวมาปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับพี่น้องผม ฟ้าฝนผ่านไปนะครับ จะย่างเข้าสู่หน้าหนาวก็เข้าสู่หน้าปลูกผักปลูกแนวอยู่แนวกินครับผม มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมเฮ็ดแปลงผัก เฮ็ดแปลงไว้ถ้าปลูกแนวอยู่แนวกินกันครับผมเนี่ย นี่ละเฮ็ดไว้นี่ครับผม ไปเฮ็ดครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง บาดนี้แดดก็เริ่มฮ้อนมาแล้ว เดี๋ยวพรวนดินเฮ็ดแปลงผัก เฮ็ดแปลงไว้ถ้าปลูกผักปลูกแนวอยู่แนวกินกันครับพี่น้อง หลังจากที่เอาจอบขุดไว้แล้ว บาดนี้เอาคาดมาพรวนดินอีกทีหนึ่งครับผม เฮ็ดเป็นแปลงน้อยๆครับพี่น้องผม เฮ็ดแปลงใหญ่หลายมันก็ เวลาปลูกเวลามันเฮ็ดยากนะครับ เฮ็ดแปลงน้อยๆ เฮ็ดหลายๆแปลงเอา เดี๋ยวพรวนดิน เอาคาดเกลี่ยๆก็พอแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดแปลงบ่เฮ็ดบ่ยากครับ ให้เพิ่นเสมอ เวลารดน้ำมันจั่งสิ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กินผักอยู่จุดนี้ ปลูกปีที่ผ่านมามันบ่ค่อยได้ผลปานใด ปีนี้สิลองใหม่ สิได้ผลบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จั่งจะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องผม ว่าเพิ่นสิออกมาในรูปแบบใด ดินก็เป็นตาปลูกของงามแต่นี่พี่น้องเอ้ย ดินเป็นดำๆนี่ แต่เวลาปลูกคือบ่งามแต่นี่ เป็นเพราะอิหยัง แก้ตัวใหม่ก่อนนะ เฮ็ดแปลงบ่ใหญ่ครับพี่น้องเฮ็ดแปลงน้อยๆพอแปลงใหญ่เวลาเขาปลูกแล้วมันปลูกบ่ถึง เฮ็ดแปลงน้อยๆสั้นๆก็ปลูกได้หลายอย่างเอา โอ้ยหลากไม้ ปลูก ต้นหอมแน่ผักชีแน่อิหยังก็ว่ากันไปครับพี่น้องเป็นผักเนี่ยอยู่ในกินหน้าหนาว เป็นผักฤดูหนาวนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับพี่น้องแปลงผักเฮ็ดบ่ยากหรอก เฮ็ดแปลงซื่อๆ ตรงกลางนี่ก็เฮ็ดแบบแต่ย่าง ครับผม เอาไว้เป็นที่เดินนะครับตรงเนี้ย ซับขึ้นให้ดินเพิ่นเข้ากันก่อน บางเทื่อเขาเอาจอบเฮ็ดนะครับพี่น้องเอาจอบเฮ็ดแล้วมันบ่นะ ดินบ่ละเอียดเด้ครับพี่น้องเพราะว่าจอบเขาขุดไปจะเป็นก้อนเป็นก้อน เอาขาดซับมันก็จะละเอียด ทำว่างเฮ็ดอยู่ข้างบ้านนะครับพี่น้องผม พอกันก็อยู่หน้างานหน้างานคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เอาขาดซับแบบ ดินเพิ่นก็จะละเอียดครับพี่น้องดินจะร่วนกว่ากัน อ๋อท้อมื้อนี้คือแดดแต่เช้าเนาะ แดดมาแต่เช้าเลยครับพี่น้องจนปานท่านนั่นอยู่แห้งสิฮ้อนไปหนา ได้เวลาปลูกของอยู่ของกินบัดนี้ ผลผ่านไป ก็ได้เวลาที่จะปลูกของกินนะครับพี่น้อง เฮ็ดไว้แต่อยู่แต่กินดีกว่าเฮาไป ซื้อเพิ่นเนาะครับพี่น้องซื้อเพิ่นมันก็ ของมันก็ แพงนี่ครับพี่น้องเอ้ยพวกมื้อนี่ อันไหนที่เฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดเอาเนาะครับผมปลูกไว้มันสิบ่ได้หลายก็พอได้กินก็ยังดีนะครับผมได้กินในครัวเรือน ก็บ่ได้ใส่ใจหลาย ยิ่งทุกมื้อมันยังโอ้ยพี่น้องเอ้ยหาเงินหาทองมันหายาก ของเล็กๆน้อยๆก็แพงเบิดคู่มื้อนี่ เพราะฉะนั้นให้มีที่มองได้มันว่างก็ปลูกไว้ครับผมปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินกับพ่อ แค่นี้ก็ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้แล้วสองแปลงครับพี่น้องได้สองแปลงแล้ว อีกแปลงหนึ่งหนุนแปลงหนึ่งพอดีนะครับได้สี่แปลง ได้น้อยครับพี่น้องบ่เฮ็ดแปลงใหญ่ เฮ็ดแปลงใหญ่เวลาเขาเก็บเวลาเขาปลูกครับพี่น้องปลูกบ่ถึงกลางๆมันนะมันยื้อเข้าไปยาก นะครับผมเฮ็ดแปลงน้อยๆ แต่เขาเฮ็ดหลายแปลงเอาเขาก็ปลูกได้หลายอย่างนะครับพี่น้องผม ตามข้างๆก็ปลูก พริกปลูกมะเขือนะครับผมตามข้างๆ อันนี้คือวางแผนไว้ครับพี่น้องจะสิออกมาได้ซ้ำใดก็จังทะเบิงนะครับผม ตามการเวลาตามเวลาที่เฮ็ดได้นะครับพี่น้อง มันก็ คือวางไว้จังสั่นนะครับผมวางไว้จังสั่นตามกรอบๆเขาก็ปลูก เป็นพวกพริก พวกเขือจังสั่นนะครับผมนี่ตามจังซี่จังซี่ก็มีของพวกก็ปลูก ผักคือกันครับพี่น้องเป็นผัก เสียงนกเขาสว่าครับพี่น้องนกเขาสว่าหลายหลาย เราพยานคนแถวนี้หากินน้ำคนเลย มาเหรียญน้ำพ่นย่ามมึงเว้น ย่ามมือเศร้าย่ามมึงเว้น อยู่หน้าบ้านคนนางยังที่เพิ่นมากินน้ำ บ้านว่าเลี้ยงคนไหวโลดพี่น้องไอ้นกเขาสว่าก็ได้ พูดเรื่องราคาบ้านพูด เพราะว่าอยู่นี่ต้นไม้เพิ่นมีสวนมีต้นไม้บ่มีไผมา เฮ็ดเพิ่นครับผมก็มาอยู่นำจังซี่ล่ะนกต่างๆหลาย นะครับผมอยู่ในสวน ตื่นเช้ามาฟังเสียงธรรมชาติครับพี่น้อง มีความสุขอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องผม ฟังเสียงจากธรรมชาติ เสียงนกเสียงต่างๆครับผม อยู่ในสวน ย่างเข้าไปเล่นในสวนยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง ฟังเสียงจากธรรมชาติเสียงนกเสียงอย่างต่างๆครับผม ฮะ ได้แล้วครับพี่น้องสองแปลงบัดนี้ เฮ็ดไปปุ่นอีกสองแปลงนะครับผม เดี๋ยวไปเฮ็ดทางปุ่นกันครับพี่น้องบัดนี้ อ่ะกลับมาทางนี้อาจจะสะท้อนแสงแดดนิดหน่อยครับพี่น้อง เนี่ยที่ได้อีกสองแปลง โอ้ดิน เหยียบไปเหยียบมาเพิ่งแข็งเลยครับพี่น้องนี่แน่นต้องมาพ่วนดินอีกที่หนึ่ง อ๋อ นี่คาดว่าสิฮ้อนอย่างหนักเด้อพี่น้องเอ้ย แดดจ้าเลย หินอยู่ไสกอกแกกกอกแกก โอ้ หินนี่หลาย อ่ะ ได้สามแปลง แปลงที่สี่ โอ้ หินไหม หินหลายแท้ อ๋อ โตตรงนี้มันหากไม้หลาย อ่ะ บาดนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ทั้งหมดสี่แปลงครับพี่น้องผม สี่แปลงน้อยๆ นะครับผม นี่ละก็ประมาณนี้แหละครับผม เฮ็ดออกมาก็ได้ เดี๋ยวจะมาปรับแต่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง เวลานั้นเอาน้ำมาลดอีกทีหนึ่ง เอาน้ำมาลดแล้วเราสิฮู้จักว่ามันตรงใดต่ำตรงใดสูงครับผม เราจึงปรับใส่ เวลาลดน้ำมัน เวลาปลูกของแล้ว เราลดน้ำมันจึงบ่ไหลไปอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งครับพี่น้อง นะ พ้อกันยามใดก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องผม อยู่หน้าการหน้างานคือเก่าล่ะ มื้อนี้ก็บางเทื่อบางทีเสร็จจากนี้ก็จะออกไปเบิ่งนาอีกครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่าตอนนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย งัวควายเพิ่นไปผูกไปล่ามไว้ ลงไปกินข้าวอยู่ในนาครับผม ถ้าบ่ออกไปก็บ่ได้ครับพี่น้อง ข้าวกำลังออกฮวงนะครับ งัวควายเพิ่นไปลง โอ้ย กินข้าวนะครับผม เสียหาย ไปผูกไว้บ่ดูแลครับพี่น้อง ว่านก็ไป ควายลงไปกินข้าวครับพี่น้อง โอ้ย กินข้าวกำลังออกฮวง เสียหายนะครับผม มื้อนี้ก็จั่งจะว่าสิออกไปอีกอยู่ เบิ่งงานในบ้านก่อนครับพี่น้อง งานอยู่ในสวนก่อน แล้วจากนี้ก็อาจจะออกไปนะครับผม ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง บาดนี้ ได้สี่แปลงครับผม ได้สี่แปลงหน่อยๆนะครับผม ก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง ซ้ำนี่ถ้ามันติดเบิดก็กินบ่เบิดครับพี่น้องนะครับผม นี่ล่ะ ได้สี่แปลงเล็กๆครับผม ได้สี่แปลงหน่อยๆนะครับ เฮ็ดแปลงไว้ สิลงผักหยังแหน่ก็บ่ทันทราบครับพี่น้อง ก็คาดว่าก็สิลงต้นหอมแหน่ ผักชีลาว ผักชีหอมครับผม เพิ่นสิติดได้ซ้ำใดก็จั่งตะเบิ่งนะครับพี่น้องผม เดี๋ยวจั่งตะเบิ่ง สิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่คู่สู่คนครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ